สวัสดีค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ เสียงยังไม่ค่อยมา ก็ จะให้เด่นล่างไปอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็เดินดีวันนี้ว่าที่ผ่านมาก็เข้าทั้งสองตัวเลย แล้วก็ก็ไปชนกับที่ให้ไปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปคลิปก่อนหน้านี้ให้เด่นล่างไปก็มีชนห้า เท่ากับสามสูตรเนี้ยชนห้าเลยนะสวยแต่ก็มีชนเก้าตัวหนึ่ง เก้าเป็นดับ สายแข็ง ก็ยังไงมาลองดูสูตรนะคะ เราค่อยๆดูไปนะคะอย่าใจร้อนดูไปเรื่อยๆอธิบายที่อธิบายสูตรเข้าใจต่อไปจะได้คิดเป็นนะคะ ถ้าชอบสูตรก็เก็บไว้เลยจะใส่อะไรไว้แล้วก็คิดเองอะไรได้ อันนี้แอดมาพูดถึงก็จะให้บอกเลยแล้วก็ไปเลยมันก็คลิปมันก็สั้นเกินเนาะ แอดก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับสูตรอธิบายบางคนยังไม่เคยเข้ามาฟังยังไม่เคยเข้ามา รับชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อธิบายให้ท่านอื่นได้ได้ได้ชมด้วย นะคะ เด่นล่างต่อเนื่องไปเลย สูตรนี้ก็จะใช้ร้อยบนบวกสิบบน บวกด้วยสิบล่างแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่าง นะคะ ตามที่ขีดนี้เลย <coughs> ร้อยบนบวกด้วยสิบบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง นะคะ ได้เท่าไหร่ก็ มาเดินบวกด้วยสองบวกด้วยสี่ นะคะ step เป็น step ห้า ห้าบวกเก้าบวกห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ด เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นเก้า เก้าเดินหน้าบวกไปอีกสี่แต้ม เป็นสามนะคะก็จะได้เด่นเจ็ดเก้าสามเลขที่ออกคือศูนย์เจ็ดถูกนะคะ ต่อไปเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดเก้าบวกเจ็ดเป็นหกบวกหนึ่งคงที่เป็น เจ็ดนะคะ ได้เจ็ดบวกอีกสองเป็นเก้า บวกอีกสี่เป็นสามนะคะเหมือนตัวข้างบนเลย เลขที่ออกคือศูนย์สาม ล่างถูกที่สามล่างนะคะ แปดบวกหกบวก แปดบวกหกเท่ากับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด ได้เด่นแปด บวกไปอีกสองแต้มเป็นศูนย์บวกไปอีกสี่แต้มเป็นสี่ได้เด่นแปดศูนย์สี่นะคะเลขที่ออกคือหนึ่งศูนย์ ถูกที่ศูนย์นะคะ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด บวกหนึ่งคงที่เท่ากับเก้า นำเก้ามาวางไว้แล้วก็เดินไปบวกไปอีกสองแต้มเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกไปอีกสี่แต้มเป็นห้าได้เด่นเก้าหนึ่งห้าเลขที่ออกคือห้าแปดล่างถูกที่ห้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกห้าเป็นห้าบวกแปดเป็นสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นหกหกบวกไปอีกสี่เป็นศูนย์นะคะ เลขที่ออกศูนย์เก้าล่างถูกที่ศูนย์ค่ะ เป็นเด่นล่างเดิน เดินดีนะคะสามตัวมาได้หนึ่งตัว น้อยครั้งที่จะมาสองตัวนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ย มาสองตัวสามห้า เมื่อกี้ออกห้าแปดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกห้าเป็นห้า บวกแปดเป็นสาม เหมือนบวกไปแล้วบวกหนึ่งเป็นสี่ได้สี่ บวกอีกสองแต้มเป็นหกเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์เก้าถูกเก้าถูกศูนย์ หกบวกสี่เป็นศูนย์บวกเก้าเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์ได้ศูนย์บวกสองแต้มเป็นสองบวกสี่แต้มเป็นหก ได้ศูนย์สองหก เลขที่ออกคือศูนย์หกล่างนะคะมาทั้งศูนย์ทั้งหก ศูนย์บวกหนึ่งบวกหกได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปด บวกสองเป็นศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ ได้เด่นแปดศูนย์สี่เลขที่ออกคือศูนย์สองถูกที่ศูนย์นะคะ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์บวกสองเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม ได้สามเดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นห้า ห้าบวกไปอีกสี่แต้มเป็นเก้าได้สามห้าเก้าเลขที่ออกคือเก้าสอง ถูกที่เก้านะคะ แปดบวกศูนย์ บวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ได้เด่นศูนย์เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นสองบวกไปอีกสี่แต้มเป็นหก เลขที่ออกคือหกหนึ่งถูกที่หกนะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้เด่นสามเดินหน้าอีกสองแต้มเป็นห้า ห้าบวกไปอีกสี่แต้มเป็นเก้า เลขที่ออกคือห้าสามอันนี้มาทั้งสองตัวเลยนะคะทั้งห้าทั้งสามนะคะ ต่อไป หลักร้อยคือสี่หลักสิบคือศูนย์ สี่บวกศูนย์ หลักหน่วยล่างคือห้า อ่าสิบล่างคือห้าหน่วยล่างคือสาม สี่บวกศูนย์บวกห้าบวกสามบวกด้วยหนึ่งคงที่ เท่ากับสี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้สามนะคะ เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นห้า แล้วก็ ห้าบวกไปอีกสี่แต้มได้สามห้าเก้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ได้เลขสาม ห้า เก้านะคะ ก็มาลุ้นกัน ว่ายังไง อันนี้สามห้าเก้านี่ก็ไปชนกับสูตรที่ให้ไปเมื่อสักครู่เมื่อ ก่อนหน้านี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้ให้สองสูตรนี้นะคะสูตรสองสูตรสามก็สูตรสี่ ได้สามสี่ห้ากับ ห้าหกเจ็ด ชนละที่ห้า มีสามด้วย ชนห้ากับสาม แล้วก็สี่ดับ ในดับสายแข็งนะคะ แล้วก็อันใหม่นี้ได้ห้าสามห้าเก้าแต่ว่ามี ชนดับที่เลข ส่วนดับที่เลขเก้านะคะเลขเก้าสายแข็ง จะดับไปเลยก็ได้นะคะแล้วก็จะชนที่เด่นตอนนี้ที่เห็นเด่นก็มีสามกับห้า นะคะ ห้าจะมาอีกหรือเปล่า ก็เอาไว้เพื่อนๆพิจารณานะคะ ดับล่างสายแข่งนะคะ เจ๊คิดได้ตอนนี้ก็มีสี่ แปดเก้า สามตัวเนี้ย จะไม่มาด้วยกัน สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ แปดเก้า เก้าแปดเนี่ยนะคะไม่ต้องไปเล่น <coughs> ได้ประหยัดงบ แต่ อาจจะมีตัวไหนที่ดับชนเด่นอาจจะมาได้เต็มที่ก็ตัวเดียวอะค่ะ ไม่มีทางที่จะมาได้ทั้งสามตัวนะคะ เต็มที่ก็ตัวเดียว หรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะคะ ก็ อันนี้ก็ให้สุดล่างไป ก่อนแล้วเดี๋ยว คืบหน้ายังไงมีเลขหกตัวนั่นน่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆทิ้งเลยเลขหกตัวนั้นเข้าดี ก็จะมาประกอบกันอีกชุดหนึ่ง นะคะ สรุปวันนี้ก็เลขล่างก็ จบแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวงวดหน้าก็จะทำ จะทำอะไรดีเด่นบนหรือเด่นล่างเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ